มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เมื่อวันที่ 25 มีนาคมที่ผ่านมา นักแสดงสาวหน้าสวยอย่างโบวี่อัฐมา ได้เผยคลิปพาทัวร์บ้านหรู ทางช่องโบวี่อัฐมา เป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายในคลิป ราคา 42 ล้านบาท แล้วก็ขายบ้านได้แล้ว บ้านสวยหลังนี้ใช้เวลาสร้างและตกแต่งประมาณ 5 ปีกว่า ตั้งแต่ซื้อที่ดินเปล่าๆ จนถึงเริ่มลงเสาเข็มบ้านมีเนื้อที่ 180 ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอยประมาณ 700 ตารางเมตร ประตูบ้านเป็นประตูไม้สักที่ต้องฟอกสีทั้ง 4 รอบ ถึงจะได้สีออกมาตามที่เธอต้องการ มีเก้าอี้พักที่ทำจากไม้ซุงทั้งท่อนด้วย ภายในตัวบ้านเลือกใช้สีขาวเป็นหลัก 80% และไม้ 20% มีความวินเทจ แต่ยังมีกลิ่นอายของความเป็นโมเดิร์น มีห้องเก็บของตรงประตูทางเข้าบ้านเพื่อความสะดวกสบาย มีทั้งห้องครัวฝรั่งและห้องครัวไทยที่ติดกับห้องแม่บ้าน มีห้องนั่งเล่นติดกระจก มองออกไปได้ชมบรรยากาศริมสระว่ายน้ำ ส่วนชั้นบนเป็นห้องนอน ตกแต่งได้ลงตัว คิดถึงการใช้สอยที่เกิดประโยชน์สูงสุด เธอตั้งใจออกแบบตัวบ้านทุกโซนให้เห็นสระว่ายน้ำทั้งหมดเลย ในขณะที่พาชมบ้านนั้น คุณโบวี่ก็ออกปากตลอดว่า รู้สึกเสียดายมาก เธอถึงกับลงไปนั่งที่พื้นเพื่ออำลาบ้าน ยกมือไหว้อำลาบ้านตามแบบคนญี่ปุ่น และย้อนคลิปไปตั้งแต่การดูแลบ้านที่ก่อสร้างมา ตั้งแต่ยังไม่เป็นรูปเป็นร่าง จนเป็นบ้านหรู ทำให้เธอถึงกับน้ำตาไหลออกมาเลยทีเดียว และเธอยังได้กล่าวว่า คิดว่าคนที่ได้มาอยู่บ้านนี้จะต้องแฮปปี้มากแน่ๆ เพราะทำมาด้วยความรักและใส่ใจในทุกจุดจริงๆ ขอให้คนมาอยู่บ้านนี้ต่อ ดูแลบ้านนี้เป็นอย่างดี ใส่ใจบ้านนี้เหมือนที่โบใส่ใจ ขอให้มาอยู่แล้วมีความสุข มีความสบายใจ มีความปลอดโปร่งใจไปตามที่โบตั้งใจออกแบบบ้าน ให้คนที่มาอยู่รู้สึกแบบนั้น พร้อมปิดท้ายด้วยเสียงสั่นเครือ บอกกับบ้านว่า ไว้มีโอกาสจะมาเยือนนะ เหตุผลที่ทำให้เธอตัดสินใจขายบ้าน เป็นเพราะว่าสร้างบ้านหลังนี้ให้คุณแม่ แต่คุณแม่ไม่ยอมมาอยู่ เพราะอยากอยู่ใกล้ๆกับญาติมากกว่า เธอจึงได้ขายบ้านหลังนี้เพื่อไปซื้อที่ดินใหม่ที่อยู่ใกล้ๆกับบ้านเดิม เพื่อสร้างบ้านใหม่ให้กับคุณแม่ ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ